นะ
ใช่ครับผม
สบายใจเลยค่ะ จากเรื่องสวยงาม ภาพบรรยากาศสวยๆ งามๆ แล้ว พาคุณผู้ชมไปติดตามการจับกลุ่มคนจีนที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่จังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ โดยทางตำรวจภูธรภาค ห้า ได้บุกจับชาวจีน สิบสอง คน ชาวบ้านพูลวิลล่าหรูที่จังหวัดเชียงใหม่ พบว่ามีพฤติกรรมหลอกลวงชาวจีนด้วยกันทุกรูปแบบ สื่อสารผ่านเพจและแอปพลิเคชันออนไลน์ หลอกให้โอนเงิน พลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พร้อมด้วยชุดปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บุกเข้าตรวจค้นบ้านพูลวิลล่าหรูเลขที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม หมู่ สอง ตำบลห้วยทราย อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ตามหมายศาลจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีน พบเครื่องคอมพิวเตอร์ แปด เครื่อง โทรศัพท์มือถือ สามสิบสอง เครื่อง และซิมการ์ดอีกจำนวนมากที่ถูกใช้ในการติดต่อกับเหยื่อชาวจีน
ซึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่นะครับได้ทำการเข้าจู่โจมตรวจค้นผู้ต้องหาทั้งหมดพยายามหลบหนีบางรายก็กระโดดลงมาจากชั้นสองครับส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บแปดคนเจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้ทั้งหมดเป็นชาวจีนสิบสองคนและชาวเมียนมาอีกหกคนทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าได้บอกครับว่ากลุ่มผู้ต้องหาชาวจีนที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยด้วยวีซ่านักท่องเที่ยวนักเรียนและหลบหนีเข้าเมืองชาวบ้านหลังนี้มาประมาณสามเดือนนะครับกินอยู่หลับนอนภายในบ้านหลังนี้ทั้งหมดและทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
โดยภารกิจหลักนั่นก็คือการหลอกลวงชาวจีนด้วยกันในรูปแบบต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการหลอกขายสินค้าออนไลน์ หลอกให้โอนเงินเพื่อแก้ปัญหาสายการบิน ปัญหาธนาคาร เพื่อโทรสอบถามเอาข้อมูลส่วนตัวของผู้เสียหาย หมายเลขธนาคาร จากนั้นหลอกเอา โอ ที พี เพื่อสามารถเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์ของเหยื่อ แล้วจึงโอนเงินเข้ามายังบัญชีของเครือข่ายแก๊ง เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างขยายผลไปยังผู้ว่าจ้างตัวจริงรวมถึงตรวจสอบเครือข่ายที่อาจจะโยงใยข้ามชาติ ซึ่งอาจจะคาดว่ามีความเชื่อมโยงกับขบวนการอาชญากรรมทางไซเบอร์รายใหญ่จากต่างประเทศด้วย
โอ้โหถือว่ามีเยอะเลยนะ